สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi everybody, how are you today? วันนี้นะคะ จะพามารับลมชมวิวค่ะ บรรยากาศรับบรรยากาศกับธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ แล้ววันนี้พี่กันจะพามาเก็บผักเสี้ยนป่าค่ะ Today I just take you for the a little walk like along the river. This river is called River Tee. Yeah, and uh, today I'm hoping to pick up some wild garlic mustard. So I like to do pick along the river like this. I think it's um it's more fresher and uh, away from the people, and um, I think it's better for you, which is <laughs> away from all the dog walkers, guys. Okay, if we everyone ready, let's come with me. Let's see how much I can find, or they gonna have any or not. We'll wait and see. ค่ะ ไปดูกันว่ามันจะมีให้เก็บกันบ้างไหมเนาะแล้วเราไปหาดูกันนะคะ โอเค เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ไปกัน ดอกกระเทียมป่าค่ะ เก็บเอาสักกำสองกำอยู่วันนี้ เต็มป่าสวยงามมากเขียวไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง มาค่ะ เก็บกัน มีที่ยอดบวบพี่น้องเอ๋ย ตรงที่พี่กันมานี่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่พี่กันจะเดินไปเรื่อยๆ ไปดูรับลมชมวิวเด้อพี่น้อง Haven't got much this area, but I will go back where I saw a lot of it. But I just come here for scenery really. มาแถวนี้มารับชมบรรยากาศเย็นๆ เงียบๆจ้ะพี่กันชอบแบบนี้เนาะ นี่อ่อนๆ พี่น้องเอ๋ยหมดยังคะแล้วอ่าโอเคพี่น้องอวบแท้ละดอกก็กำลังออก แต่นี่แหละขนาดนี้แหละกำลังแซ่บพี่น้องจ๋า this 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 uh this one is uh, just right to eat. โอ้งามงามงามสุดยอดเลยจ้าต้นเดียวจุดโหลดเทละน้อง อันนี้ได้ค่ะปาดยอดอ่อนซ้อนยอดมันจะอวบขนาดงามทลานี่โซนยุโรปนี่กำลังพอดีออกมาเก็บได้แล้วนะคะกำลังโตพอละพอไปเฮ็ดส้มคั้นส้มคั้นหยังก็แล้วแต่พี่น้องเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะนี่ไฟเป็นสีม่วงนี่ก็สวยอ่อนๆเลยจ้ะสวยมากสวยมากช่อไม่ใช่กลุ่มนี้สิป๊าดดอกอ่อนๆกำลังออกนี่ล่ะค่ะพอดิบพอดีดีใจที่มาไม่สายกว่านี้เนาะ If I come a few days after this, I think they're going to grow old. I just come the right time. ทำได้มาถึงได้เวลาพอดีพอดีค่ะ โอ้สวยสวยสวย ลงลงกระตาค่ะยอดอวบ นี่ ดอกกำลังออก ยังไม่เยอะ ไปกันต่อค่ะ พี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ดูล่ะ โอ้ยคืออ่อนซ้อนแท้ล่ะ ปาดงามงาม นี่ สวยจังเลย ดูยอดเขาสิคะ มีแต่ยอดอวบๆพี่น้อง มีเสียงเปาะเปาะเปาะนี่ ทั้งอวบทั้งอ่อน It's so beautiful, guys. I glad I came. I never come this way before, but I saw I just come to uh take some scenery. It's so quiet here. Love it. งามงามค่ะพี่น้องจ๋า อืม วันนี้ลืมอะไรรู้ไหม ลืมขากล้อง ทำไมถึงบื้ออย่างนี้ไม่รู้ ปกติจะมีมาครบชุด ออกมาลืมขากล้องพะนะพี่น้อง ใกล้จะพอแล้วนะคะเต็มตะกร้าละ มันเยอะนะคะ แต่พอพ่อไปคั่นแล้วเขาเดี๋ยวมันก็ยุบแต่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องคั่นส้มได้ไหมเนี่ย คั่นส้มแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไว้แช่ตู้ใช้ช่องฟรีซไว้กินวันหน้า นะ นี่ค่ะ อุ้ยน้อง นี่ คู่กันไหม <laughs> ปื๊ดเบิ่งก่อนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งยอด ป๊าด น้องจะอวบไปไหนคะเนี่ย ยอดเธอเนี่ย น้องน่ารักมากเลยค่ะ She's so beautiful. Wow. ดูดู กอเดียว ป๊าดงามงามงาม เป็นช่อเลยค่ะ เก็บผักเสี้ยนพอแล้วนะคะ I had enough with the wild garlic mustard now. Now I'm going to pack up some um, wild garlic blossom, maybe for my tea tonight. <laughs> จะไปเก็บดอกกระเทียมสักนิดนึงค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันเนาะ มันอยู่ป่าตรงนู้น ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกค่ะ โอเค เราไปเก็บดอกกระเทียมกันสักนิดนึงเนาะ ไปกันค่ะ ส่วนมากจะบานหมดเลยเด้อพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา คนอะไรซื่อบื้อจังเลย นิดนึง พี่น้องจ๋า ต้นผักชีล้อมเต็มไปหมด มันจะปิดบังไอ้ต้นกระเทียมป่านะคะ แล้วก็มีมีมั่งที่พี่กันเห็นไอ้ต้นนี้ก็มีอันนึงเนี่ย ส่วนมากเขาจะบานหมดแล้วนะคะ บางต้นก็ได้เจอที่ดอกยังจุ่มๆอยู่ แบบเนี้ย ได้อยู่ แต่ใบนี่แก่หมดแล้วนะคะ หมดสิทธิ์ที่พี่กันคิดว่าจะมาเก็บใบเขาเอาไปทำไอ้นี่ ขนมกุ้ยช่ายเอาเก็บไว้กินวันหน้านะ หมดสิทธิ์ค่ะ หมดสิทธิ์ เอาแต่ดอกไปผัดเนาะ พอแล้ว เอาแค่นิดเดียวจ้ะ เพราะว่ายังมี เนี่ย ต้อง take care นี่ค่ะ